ล่าสุดพี่น้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวดีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ FC พ่อ FC แม่สู่ผู้สู่คน
อ่า
เรียกว่าโอ้โห เห็นข่าวนี้แล้วเพคำผาน
อืม
หัวใจชุ่มฉ่ำอีหลีแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังก่อนสิบอกสู่พี่สู่น้องฟังเพผาน
ครับ
คือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมีหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อย
กับพยาผาคนโกสุริโยบ้านทามีจังตะโกไปด่าเงินสีใส่กะลายลาย
นี่ล่ะเว้าจังซี่ล่ะ รัฐบาลเพิ่นเลยบ่จ่ายให้เงินหมื่นเลยบ่ได้นำเพิ่นโอ้ยเงินหลาย
เอา บ่ท่านใดกับว่าเป็นหยังก็ดีใจนะผู้ใดแล้วกันจ่ายสองรอบพ่อแม่นบ่ได้ยินว่าเอาเดี๋ยวเทละ5,000
มันบ่มันสิเหลือหอดรอบเฮาบ่ซั่นแหม
จากอ้าวรอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอารอลุ้นกัน
แต่ว่ามือนี้
แนวใด
สื่อใหญ่พี่น้องจอแก้ว พูดถึงน้องอุ๋งอิงว่าจังซี่ ไอดอลภูทรซุปตาภูทร
ป้าถึงถูกเกิดอะไรขึ้นสำนักข่าวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ TNN ผู้ติดตามในช่องของเพิ่น6ล้านกว่าให้คำผาน
ป้าโถ
เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจังซี่เถ้าแก่น้อยเดินหน้ากลยุทธ์ไอดอล marketing เพิ่นว่า
อืม
ล่าสุดคว้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไอดอลขวัญใจชาวอีสานนั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้ผาน
อืม
เปิดประตูสู่กลุ่มลูกค้าในภาคอีสานเจาะกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานวสันโอ้โห
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้หลายๆคนก็สิฮู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแอมบาสเดอร์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้
อืม
แอมบาสเดอร์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยสิเป็นศิลปินสิเป็นซุปตาร์ที่ว่าบ่แม่นคนลูกทุ่งพญาคำผานเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ตอนนี้ถือว่าการตลาดของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเจาะกลุ่มคนอีสานจังสี่แม่
อืม อืม อืม
แล้วตอนนี้นาทีนี้สำหรับไอดอลทางภาคอีสานไอดอลภูทรนี่ล่ะเพิ่นว่าสิเป็นไผไปบ่ได้อุ๋งอิงรัตนาพรอุทุมเพิ่นว่าจังซี่บ่พญาผาน
โอ้โหแมน
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าหลายๆคนเห็นข่าวนี้แล้วโอ้โหหัวใจชื่นบานซะเหลือเกินพญาคำผาน
เออ เออ อ่า
ขนาดสำนักข่าวใหญ่จังซี่แหม
ครับ
ผู้ติดตามเพิ่นบ่แม่นน้อยๆยังเว้าถึงคุณอุ๋งอิงรัตนาพรอุทุม
อืม
โอ้โห
ตอนนี้เรียกได้ว่ารายการโทรทัศน์รายการทีวีทั่วฟ้าเมืองไทย
ค่ะ อืม
หันมาเล่นข่าวน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันเกือบทุกช่องแล้วพี่น้องบ่ว่าที่เป็นช่องนี่เลยก่อนเลย
ค่ะ
Workpoint 23
ค่ะ
เออแล้วก็ไปอมรินทร์
อืม
เออไทยรัฐ
ค่ะ
ล่าสุด TNN
โอ้โห ก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆสื่อคือกันสำนักข่าวใหญ่บ่ว่าสิเป็นเพจดังสำนักข่าวใหญ่จังซี่บ่มีการลงคลิปลงข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเรียกว่าสปอตไลท์ตอนนี้พยคำผาน
อืม อืม อืม
หลายๆดวงส่องมาที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงรัตนาพรอุทุมนี่ล่ะคุณรัตนาพรเพิ่นว่าจังซี่พยผาน
อืม คุณรัตนาพรเลยเด้
คุณรัตนาพรเด้
แต่ว่าเพิ่นเว้าผิดอยู่ข่อยว่า
ว่า
ก็คือเพิ่นบอกว่าขวัญใจคนอีสาน
อืม
บ่แม่นเด้อครับผม
เอาแนวใด
ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของคนทั่วโลกไปแล้วบ่ว่าสิเป็นภาคเหนือกลางอีสานใต้
โอ้โห ค่ะ อืม
ครบทุกภาค
คือว่าตอนนี้บ่มีผู้ใดที่สิบ่รู้จักอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงแม่นบ่
รวมไปถึงต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ขนาดต่างประเทศพี่น้อง
ค่ะ
ยังไป react น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันโอ้ยแตกอยู่โคบโคบอยู่ว่าแตะปล่อยเพลงใดมากป๊าดถิงโท
ค่ะ อืม
ข่อยว่าแม่นเว้ย ซุปตา
สุปตา
เออ
ขวัญใจมหาชนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีพี่น้อง
อืม อืม
สำนักข่าวใหญ่เพิ่นเว้าฮอดลูกเว้าฮอดเต้าว่าซั่นเถาะกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งคือสิโอ้ดีใจเนาะเพียงคำผานเนาะ
ครับ โอ้ยบ่ธรรมดาแล้วเนาะ
บ่ทันเขาไปซองเพิ่นพากันเว้าว่าจังใดบ่บุแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนดีใจพี่น้องเมื่อเห็นสำนักข่าวใหญ่เว้าถึงลูกเต้าว่าจังซี่ว่าซั่นเถาะเพียงคำผาน
อืม อืมโอ้บ่เกินจริงเด้อซุปตา ซุปตาภูธรนี่
ค่ะ
บ่เกินจริงเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพียนแพงเป็นหมอร้องหมอลำเนาะซึ่งถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของทางภาคอีสานซะไป
ค่ะ
แต่ว่า อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเป็นคนที่ดึงเอากระแสของหมอลำ
อืม ค่ะ
ขึ้นมาแบบว่ากลายเป็นสิว่าจังไดล่ะ
อืม
กลายเป็นศิลปินกลายเป็นดาราแบบที่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนในวงการหมอลองหมอลำสื่อใหญ่ๆข่าวง่ายๆพี่น้องหันมาประโคมข่าววงการหมอลำกัน
ค่ะ
คือโคมแล้วก็เกิดรายการใหม่ๆคือจังหมอลำไอดอลนี่ซึ่งว่ากันว่าหลังจากผ่านซีซั่นแรกมา
อืม
ทำเอาเรตติ้งของรายการพุ่งกระฉูดแล้วก็ไปต่อในซีซั่น2หรือว่าหมอลำไอดอล2 นี่ล่ะพี่น้องซึ่งหนึ่งในหัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ขาดบ่ได้ก็คืออุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงซะไป
ค่ะ
ขาดไผขาดก็เพราะขาดได้เลยแต่ขาดอุ๋งอิ๋งนี่ขาดไม่ได้เพราะว่าถือว่าอย่างเป็นตัวชูโรง
อืม ค่ะ เป็นจังใดพี่น้องแล้วมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดอยู่ไกลอย่าลืมกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นงานแรกแหกหมานเพลงคำผานเปิดฤดูกาลถือว่าเป็นงานแรกของฤดูกาลนี้ว่าสั่นเถาะ
อืม อืม อืม
ล่าสุดขอนแก่นซิตี้นี่ล่ะพี่น้องเป็นเพจเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะขอนแก่นคืนนี้ชมฟรีเพิ่นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานเสน่ห์อีสานมวลซืนณลานบขส3ขอนแก่นเริ่ม
อืม
21 น.ถึง 24 น.เพิ่นว่า
จัดโดยไผ
จัดโดยททท.สั่นเพิ่นว่า
แปลว่าหยังเนาะ
หื
หึ
แปลว่าหยังล่ะ
หึ ทททฮู้บ่พี่น้อง บ่ฮู้ล่ะที่ <laughs> ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แม่นอยู่บ่
นี่ละซอฟไปยังจังหวัดซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์อีสานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอา
อืม ค่ะ
ambassador พุ่นเด้เขาว่าจังสี่บ่
อืม
ambassador บ่
Ambassador บ่
แมนแล้วว่ากันว่ามินิคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะเถ้าแก่น้อยแบรนด์เถ้าแก่น้อยสาหร่ายนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าเอาอุ๋งอิ๋งไปเป็น ambassador
อืม
ลุกตลาดอีสาน ต่อไปนี่พี่น้องชาวอีสานบ่แม่นสิกินแต่ตลาดเท่าเลย
แนวใด
เถ้าแก่น้อยกับสาหร่ายอีกพันหนึ่งคือกันเฮาต้องเข้าไปกินมึง กินกับอะไรก็อร่อยกินได้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องแต่ว่าบ้านเฮาไปต่อไปเฮ็ดเด้เนาะ
ค่ะ อันใด
เท่าจังซี่แหมเอาเท่าไปเฮ็ดอบแห้ง
เท่า โอแพง
ทอดกรอบจังซี่แหม
เอาเพิ่นก็มีเด้พ่อใหญ่ผานมี
มีไป โอ้ย
มีคือกัน
เรียกเอาเท่าดีๆเด้อเท่าด่างน่ะมันอยากเหนียวเอาเท่าอันนั้นแหมเท่าก้อนนั่นแหม
แนวใด เออ
โอ้คักข่อยว่า
เอาพ่อใหญ่ผานเพิ่นบ่ทันได้อยู่บ่บอสโจ แอดมินภาคสนามพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจเนาะอยากร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยอยากได้แอดมินภาคสนามเพิ่นว่าผู้ใดสนใจทักด่วนว่าซั่น
ทักด่วนแล้วบ่บัดนี้
ทักด่วนทักด่วน
ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศอยู่เอ้ยบอสโจอยากได้แอดมินภาคสนามแต่ว่าก็สิขอคัดดีๆจักหน่อยพะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าบัดที่นี่ทักด่วนแล้วเด้พี่น้องผู้ใดมีความสามารถในการเว้าการจาตัดคลิปทำปกปล่อยคลิป บอกเก่งๆไปพี่น้องไปสมัคร
ค่ะ
งานดี เงินดี สะดวกสบายโอ้ยรถก็มีให้ใช้
อ่ะ เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้โอ้ จักสิเอาไปไว้ไสดอกเงินก็ได้
เจ้านั่นบ่
บอสโจ
อ๋อบอสโจ
กูเลยหาซอกหากับพ่ออะไรอย่างนี้
เทิงวงหนึ่งวงสองแม่นบ่
เมนแล้วปังด้วยกันทั้งคู่เด้ลำเพิ่นโชว์กับพ่อลำเพิ่นโชว์อย่างนี้โอ้โหเจ้าภาพแห่จ้างหลังว่ากันว่าแรงฮักพระอภัยมณี
ค่ะ ค่ะ
ออกมาโอ้ยคนบ่ฮอดบ่ถึงกันหลาย
มื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่อยู่บขส3ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
วงน้อยเด้
สำหรับลำเพลินโชว์คืนนี้ที่บางแคพี่น้องอ่ะเป็นจังได
โอ้ยบางแค่
เฝ้านอนคอยที่บางแคนั่นบอกพ่อใหญ่ผาน อ้าวนั่นล่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลหมองใดก็ไปให้กำลังใจถือว่าเป็นDNA เดียวกันว่าซั่นเถาะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะผู้บริหารชุดเดียวกัน
อยู่ไส อีกรอบกันน่ะ
บางแคบางแค
บางแคที่อายบ่แคแอนั่นบ่
อืม
มันอันเดียวกันที่บอกนั่นเอาลาพี่ลาน้องซะสิไปหับได้หน่อยอยู่โรงเรียน
อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ